สบายดีพี่น้อง วันนี้บ่าวแต้มก็ พามาเบิ่งสวนลอยฟ้าอีกหม้องหนึ่งเนาะ หม้องนี้ก็ งามคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวย่างชมแต่ละหม้องแต่ละบ่อนก่อน ว้าว หม้องนี้บ่าวแต้มก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ต้องบอกว่าก็เป็น สวนลอยฟ้าที่แบบ อลังการคือกันเนาะ สุดยอดครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะพี่น้อง มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังย่างบ่ถูกว่าสิไปมุมใดดี บ่แต้มมาช่วงกลางวันเนาะ อันนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้อง ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ ถ้ามายามกลางคืนคือสิงามกว่านี้ ว้าว ยังมีข้างบนอีกเด้อพี่น้อง สวยสวย เดี๋ยวดูมุมมุมแถวนี้ก่อน โอ้โห ตรงนี้ ถ้ายามถ้ายามกลางคืนเนาะพี่น้องคือสิงามดี อันนี้ก็ เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่ นี่ข้างล่าง เดี๋ยวบ่าวแต้มสิบอกเนาะว่าอยู่ไสตอนนี้ <laughs> ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก่อน สวยงาม สุดยอด สวยสวย อ่ะ ตอนนี้บ่าวแต้มก็อยู่ที่เอ่อ True Digital Park เนาะพี่น้อง เป็นสวนลอยฟ้า หม้องนั่งเล่นเนาะพี่น้องโอ้ สุดยอด ทางฝั่งเบื้องนั้นก็เป็นสวนลอยฟ้า หม้อง อ่า สวนลอยฟ้าน้อยๆเนาะพี่น้อง มานั่งเล่นยามกลางคืนคือสิม่วนเนาะ อืม ติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส เลยพี่น้อง นั่น บ่าวแต้มก็เห็น เป็นตา ถ่ายดีเนาะพี่น้องเป็นตาถ่ายคลิปดีบ่าวแต้มก็เลย แวะเข้ามาถ่ายคลิป เป็นสวนลอยฟ้าเล็กๆ นี่ทางนี้ก็ติดกับ บี ที เอส พี่น้อง รถไฟฟ้า บี ที เอส คันว่าเพื่อนๆอยากมานั่งเล่นหรือว่าอยากมา อ่า ชมวิวหรือว่า มาแวะนั่งเล่นเนาะยามกลางคืนน่าสิงามพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ติดกับ บี ที เอส ย่างเข้ามาก็สำบายเลยพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวแต้มส่ำนี้แหล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับสำบายดี